ก็สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้าวเหลือง ไม่ใช่บรรยากาศข้าวงามนะ บรรยากาศข้าวเหลือง ก็ <coughs> คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงมาจ่มอะไรพี่น้อง ก็สำหรับหลักการหรือว่าวิธีการเฮ็ดนานะพี่น้อง ก็พอดีว่ามี FC เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นบอกว่าทำนานี่เราจะไปทำตามหลัก จะไปอิงแต่วิชาการมันไม่ได้หรอก เพิ่นว่า คือก็ประมาณว่า คือไม่ต้องไปดูวิชาการนั่นแหละ ว่าง่ายๆ ก็เฮ็ดตามใจเจ้าของโลด ก็คือพี่น้อง ผมอยากจะชี้แจงแถลงไขนะ สำหรับคนที่บอกว่าไม่ต้องไปดูหรอกวิชาการอะ ทำตามแบบเราเลย รูปแบบของเราเลยเนี่ย คือพี่น้อง <coughs> ไม่ว่าแต่อะไรเนี่ย คือเราก็ต้องเรียนรู้ แม่นบ่ เราก็ต้องอิงหลักวิชาการบ้าง เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง เหมือนกันน่ะ <coughs> เหมือนกันน่ะ ถามว่าเราเรียนหนังสือเนี่ย เราได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันไหม คือจั่งเฮาไปเรียนน่ะ ตั้งแต่ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นก็ตั้งแต่ ป.1 อะเนาะ จนถึง ม.6 คือถ้าใครมี <coughs> เงินแน่ก็ต่อปริญญาตรี ถามว่าเรียนเสร็จแล้ว เรียนจบแล้วเนี่ย มันจะมีงานทำไหม ถามว่าเรียนเสร็จแล้วเนี่ย มันจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไหม มันก็ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตดอกพี่น้อง แต่ที่เราเรียนน่ะ ในหลักทฤษฎีน่ะ เรียนเพื่อให้เรารู้ เรียนเพื่อ <coughs> ให้เราได้เปิดโลกกว้าง เรียนเพื่อให้เราเนี่ยได้มีแนวคิดและหลักปฏิบัติที่ถูกต้องพี่น้อง ไม่ใช่จะทำอะไรก็งมโข่ง มันก็บ่แม่นพี่น้อง ถามว่าทำโดยที่เรียนรู้ด้วยตนเองอะ มันได้ไหม มันก็ได้พี่น้อง แต่ว่ามันช้า แต่ถ้าเราเรียนแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วเราเอามาบวกกับหลักในความเป็นจริงด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ว่าง่ายๆ คือ ถ้าเรารู้เยอะ รู้ทั้งทฤษฎี รู้ทั้งปฏิบัติเนี่ย มันก็จะยิ่งจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จพี่น้อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แต่ถ้าเรารู้แค่หน้างานเดียว ก็อย่างเช่นว่า รู้แต่หลักปฏิบัติ แต่ไม่รู้หลักทฤษฎีอย่างเงี้ย มันก็ช้า หรือไม่ก็อาจจะรู้แต่หลักทฤษฎี แต่ไม่รู้หลักปฏิบัติจริงๆ มันก็ไม่ได้อีก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง การเฮ็ดนาเนี่ย เฮาต้องอิงวิชาการ ต้องอิงวิชาการ เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงเนี้ย หรือว่าข้าวนาปีเนี่ย เราจะต้องใส่ปุ๋ยรับรวงให้ได้ก่อนข้าวจะถอดรวง 30 วัน ก็สมมุติว่าข้าวเราถอดรวงในช่วงวันที่ 15 ตุลา เราก็ต้องใส่ปุ๋ยในช่วง 15 กันยา นับย้อนหลังมา 30 วัน แม่นบ่ มันจะ <coughs> เอิ้นว่าหยัง มันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด ก็เนื่องด้วยอะไรล่ะ ก็เนื่องด้วยต้นข้าวเนี่ยมันจะต้องใช้สารอาหารไปเลี้ยง แม่นบ่ ในช่วงที่มันตั้งท้อง ถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย มันได้ประโยชน์ไหม มันก็ได้ประโยชน์ แต่ได้ประโยชน์น้อย มันได้ไม่ตรงจุด แม่นบ่ แต่ถ้าเราใส่เร็ว มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ตรงจุด แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่เร็ว ใส่ช้า มันได้ประโยชน์ แต่มันได้ประโยชน์น้อย แต่ถ้าเราใส่ตรงจุดเป๊ะเนี่ย มันได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นนี่ ถามว่าหน้างานจริงๆ อ่ะ เราจะใส่ให้ตรงตามที่เขาบอกได้ไหมล่ะ สมมุติใส่วันที่ 15 อย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่า โอ้ น้ำมันท่วม มันใส่ไม่ได้ ใส่ก่อนดีกว่า แล้วคุณคิดว่าคุณใส่ก่อนเนี่ย คุณคิดว่ามันได้ประโยชน์ไหม ต้องคิดมุมนี้ด้วย แล้วบางคนบอกว่า โอ้ย ช่วง 15 กันยา ฝนมันตก พายุมันสิเข้า เดี๋ยวให้มันออกซะก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ช่วงปลายเดือนกันยา แล้วก็ผมก็เลยถามว่า แล้วคุณคิดว่าใส่ในช่วงปลายเดือนกันยา ต้นข้าวมันยังต้องการไหมล่ะ มันเลยระยะเวลามาแล้ว มันก็ได้ประโยชน์น้อยเหมือนเดิม แม่นบ่ แต่ถามว่าทำใส่ปุ๋ยก่อนกับใส่ปุ๋ยหลังมันผิดไหม มันไม่มีผิด มันไม่มีถูกพี่น้อง เราก็ต้องมาประยุกต์ใช้ไง เหมือนที่เขาหลักการบอกว่าให้ใส่ปุ๋ย เหมือนผมเนี่ย อิงหลักการ ให้ใส่ประมาณกลางเดือนกันยาเนี่ย ต้องใส่ปุ๋ยรับรวงให้ได้ ข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 นะ ต้องใส่ไอ้กลางเดือนกันยานี้ให้ได้ แม่นบ่ ถ้าเราใส่ได้มันจะได้ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดกับอะไร กับต้นข้าวของเฮานี่แหละพี่น้อง กับเงินที่เราเอาไปซื้อปุ๋ยนี่แหละ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย บางคนก็บอกว่าน้ำมันเยอะ ต้องใส่ก่อน แล้วคุณใส่ก่อน คุณได้ประโยชน์ไหมล่ะ คุณได้ประโยชน์สูงสุดไหม คุณใส่ก่อนน่ะ บางคนก็บอกว่า ได้ใส่หลังก็ได้ ให้น้ำมันลดก่อน แล้วถ้าคุณใส่หลังอ่ะ มันได้ประโยชน์สูงสุดไหม เราก็ต้องคิดมุมนี้ด้วยใช่ไหม คือว่าง่ายๆ คือเราต้องมีแนวคิด มีการเรียนรู้น่ะ เราก็มาประยุกต์ใช้ แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าถามว่าเราใส่ตรงๆ ในวันที่ 15 แล้วน้ำมันเยอะอย่างเงี้ย แล้วมันได้ประโยชน์สูงสุดไหมล่ะ มันก็ได้ประโยชน์ไม่สูงสุดเหมือนเดิม แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมายืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่น แต่ถามว่าหลักทฤษฎีมันผิดไหม หลักทฤษฎีมันไม่ผิดหรอก หลักทฤษฎีมันไม่ผิด เขาบอกมาคือ ไม่ว่าแต่อะไรอ่ะ เหมือนเขาวิจัยข้าวมาน่ะ คือเขาไม่ได้นั่งคิดนั่งนึกนะพี่น้อง เขาวิจัยมา เขาก็ทำการทดลอง ผ่านการทดลอง ผ่านการตรวจสอบมาหลายระบบหลายปี เขาถึงได้ออกแบบบทสรุปมา แต่ในหน้าความเป็นจริงน่ะ เราก็ต้องมายืดหยุ่นมาดูอีกทีนึงว่ามันเป็นตามที่เขาบอกไหม แต่ถามว่าเราจะทิ้งเลยไหมหลักทฤษฎี เราจะไม่ยึด เราจะไม่เรียนรู้เลยไหมหลักทฤษฎี มันก็ไม่ใช่พี่น้อง มันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องเรียนรู้ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้ให้มันประสบผลสำเร็จ คือถ้าคุณทำอะไรโดยไม่มีหลักทฤษฎีเนี่ย คุณก็จะดักดานอยู่อย่างนั้นอ่ะ คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักทีอ่ะ แม่นบ่ แต่ถ้าเราเรียนรู้ในหลักทฤษฎีด้วย เราศึกษาด้วยใน Google ใน YouTube อย่างเงี้ย เหมือนว่าสายพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ย ข้าวมะลิ 105 อย่างเงี้ย มันจะออกรวงเดือนไหน ตุลาอย่างเงี้ย เก็บเกี่ยวพฤศจิกาอย่างเงี้ย คือบางทีเรายังไม่ได้ทดลอง เราก็อ๋อ พอจะเข้าใจคร่าวๆได้แล้วในหลักทฤษฎี แม่นบ่ แต่ปฏิบัติงานจริงเนี่ย เราค่อยมาประยุกต์อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ ทฤษฎีก็สำคัญ หลักปฏิบัติหน้างานจริงก็สำคัญ เพราะฉะนั้นต้องเอามาประยุกต์มารวมกัน ไม่ต้องเชื่อทฤษฎี 100% แต่เพื่อเป็นแนวทาง แต่อย่าทิ้งหลักทฤษฎี แล้วก็อย่าทิ้งหลักปฏิบัติ แม่นบ่ เหมือนกันน่ะ ปลูกบ้านอย่างเงี้ย ปลูกบ้าน หลักทฤษฎี วิศวกรเขาออกแบบมาให้ตอกเสาเข็มก่อน แม่นบ่ ให้ตอกเสาเข็มเพื่ออะไร เพื่อให้โครงสร้างบ้านนี่แข็งแรง แม่นบ่ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ ในภาคอีสานเราอ่ะ มันเป็นดินหิน ขี้หินแห่ ขี้ดินดานอย่างเงี้ย เราจะไปตอกเสาเข็มยังไง ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ต้องตอกก็ได้ แต่ที่เราเรียนรู้หลักทฤษฎีเพราะอะไร ก็เพื่อให้รู้ไงพี่น้อง เพื่อให้รู้ว่าหลักปฏิบัติอย่างนี้นะ มันจะทำให้ฐานรากมันแข็งแรงมั่นคง เหมือนกันกับหลักการใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย ตามหลักทฤษฎีเขาก็บอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงต้องใส่ก่อนข้าวออกดอก 30 วัน มันก็คือกลางเดือนกันยานี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เราใส่ได้ไหมล่ะในความเป็นจริง ถ้าเราใส่ไม่ได้ เราก็ใส่ก่อนได้ไหมล่ะ ก็ใส่ได้ แต่มันก็อาจจะได้ประโยชน์น้อย แม่นบ่ล่ะ หรือว่าเราจะใส่หลังได้ไหมล่ะ ใส่หลังก็ใส่ได้ แต่ก็อาจจะได้ประโยชน์น้อย แม่นบ่ แต่ถ้าเราทำได้ในช่วงจังหวะที่เขาบอกมาน่ะ มันจะได้ประโยชน์สูงสุดพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ลองเอาไปศึกษา ลองเปิดใจ ลองเปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆ คือเราอย่าไปทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คือไม่รับรู้อะไรเลย ฉันทำแบบนี้ฉันถูก ใครพูดอะไรมาไม่ฟังเลยอ่ะ มันไม่ใช่พี่น้อง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องก็ทำนาก็จงขาดทุนต่อไป จงได้ผลผลิตน้อยต่อไป ก็ดักดานอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็ไม่รู้จักปรับปรุงอ่ะ คือคนเราผมอยากบอกเลยนะ ชาวนายุคใหม่ของเราเนี่ย พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พี่น้อง เขาเว้าอิหยังมาให้ฟัง ให้ฟังให้เยอะๆ หลักปฏิบัติ กับหลักทฤษฎีมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องฟัง ฟังเพื่ออะไร ฟังเพื่อมาเรียนรู้และปฏิบัติ เอาสิ่งที่มันดีๆ เนี่ย เอาสิ่งที่มันทำแล้วมันประสบผลสำเร็จมาปฏิบัติ แล้วเราจะประสบผลสำเร็จเองพี่น้อง แม่นบ่ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายหรอก มาจ่มสู่กันฟัง ในหลักของการเฮ็ดนา หลักของการใส่ปุ๋ยพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูกหรอก สำคัญที่สุดเหมือนที่ผมบอก ผมย้ำตลอดว่า ทำยังไงก็ได้ ทำแล้วนะ อย่าให้ขาดทุน เฮ็ดนาแนวใดก็ได้ อย่าให้ขาดทุน ถ้าคุณทำนาแล้วคุณไม่ขาดทุน อันนั้นแสดงว่าคุณสุดยอดแล้ว แต่ถ้าคุณทำนาแล้วคุณได้ข้าวเยอะ ได้ผลผลิตเยอะ แต่สุดท้ายแล้วบวกลบคูณหารแล้วคุณขาดทุนอ่ะ อันนั้นน่ะเขาไม่เรียกว่าประสบผลสำเร็จ อันนั้นเขาเรียกว่าเจ๊ง โอเค พี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ